สวัสดีจ้า แม่ภูเองเด้อจ้า มื้อนี้แม่ภูสิไปส่งน้องใบเฟิร์นไปติวหนังสือก่อนสอบ จะสอบกลางภาคแล้ว แม่ก็เลยให้เพิ่นไปติวเฉพาะวิชาหลักห้าวิชา ย้านนางเฮ็ดข้อสอบบ่ได้ อารมณ์ดีแต่เช้าแล้ว เพิ่นสิได้ไปหาหมู่มื้อเนี้ย หลังจากที่ส่งลูกเสร็จแล้ว อีแม่ก็หาขับรถเลาะเข้ามาในเมือง มาหาซื้อปลาหมึกแห้งไปทอดกินกับตำบักหุ่ง มาฮอดบ้านแล้วก็อย่ารอช้า สับบักหุ่งเตรียมตำ สับบักหุ่งเสร็จแล้ว แล้วเฮาก็สิไปทอดปลาหมึก พอน้ำมันฮ้อนแล้วเฮาก็เอาปลาหมึกลงไป แล้วก็ทอดให้มันสุก หอมปลาหมึกทอดว่าซั่น กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ โอ้ย แซ่บ มีปลาขี้โกน้อยพร้อมสี่โต มาตำบักหุ่งเฮาบาดเทื่อนี้ มักรสชาติใดก็ปรุงได้ตามใจชอบโลด แต่ทางนี้มักตำบักหุ่งส้มๆ หอมตำบักหุ่ง หูย น้ำลายไหล มีข้าวปุ้นฮ้อนมากินกับตำบักหุ่งนำ 25 บาท แต่แม่นได้หลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกัน